ต้องปีนภูเขาก่อนจึงสามารถเข้าสู่หมู่บ้านปามารีได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งเพื่อรับสิทธิ์เข้าหมู่บ้านเอ้าแสดงว่าผมยังไปไม่ได้เนี่ยแต่เขาว่าเส้นทางไปที่หมู่บ้านปามารีเนี่ยผีดุเลย ดูดิดุไม่ดุอ่ะ นี่คือสุสานหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมึงก็ เฮีย ดูดิ มีผีไอโกะวิ่งตามครับผม โอ้เป็นไง นี่แค่เพิ่งเริ่มเดินทางนะมีโกะมาต้อนรับแล้วนะครับนะโอเคเราไปกันต่อเลยดีกว่า let's go อย่างน้อยเราไม่ได้มาโดดเดี่ยวนะเรามีคนอื่นไปด้วยครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งไล่ตามผม ไอ้เหี้ยคนเยอะแยะมาเลยตามกูทำไม เมื่อกี้มันคือหมู่บ้านร้างครับแล้วมีวิญญาณผีผู้หญิงเนี่ยดูดิวิ่งไล่คนอยู่ไหนไหมนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ยตรงนี้ไปได้ปะ ตรงนี้ไปได้ไหมเหรอ เส้นทางสำหรับมือใหม่ปีนภูเขาที่สูงไม่เกินห้าเมตรเนี่ยเราไปได้นะโอ้นี่ไงเราไปได้ ตรงนี้มันไปได้สำหรับมือใหม่เว้ยโอเคงั้น easy แล้ว เราไปด้วยกันไหมหนูมาเราไปด้วยกันดีกว่ามาไม่ต้องกลัว ในถ้ำนี้ไม่น่ามีหรอกมั้ง เฮ้ย เฮียโดนตี
Saya.
เฮ้ย
Saya.
เฮียวิ่งตามกูคุณผู้ชมเฮียโตมัด โอเคนี่น่าจะเป็นเหมือนกับโอเค easy แบบว่าไม่เท่าไหร่นะ อุ้ยตรงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับดูเหมือนจะเป็นสุสานเก่านะ ไปกันต่อดีกว่าอย่าเสียเวลาครับคือเราไม่รู้ว่าเส้นทางมันอีกยาวไกลหรือเปล่านะกว่าจะถึงยอดเขาแล้วก็เข้าสู่ตัวหมู่บ้านผีสิงนี้นะครับนะ ลุยเลย โอ้โหมันมาอีกแล้วว่ะ เชี่ยผีข้าวต้มมัดมันวิ่งตามผมอีกแล้วว่ะ แต่ว่ามุกผีตัวเดิมมุกเดิมๆเอาผมไม่ลงหรอกเพิ่มตรงกูไปละเจอกัน เรามาถึงด่านตรวจที่สามแล้วนะครับนะ ระวังบริเวณสะพานแห่งนี้มันมักจะปรากฏตัวเมื่อหมอกหนาแน่นเชี่ยคุณทุกคนน่ากลัว ไปดีกว่ามาลุย บรรยากาศมันน่ากลัวมากครับ แล้วมีดนตรีไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคือผีกูก็ไม่กลัวหรอกกูกลัวอย่างเดียวคือลิขสิทธิ์เพลงนะครับนะครับ เชี่ยดนตรีแบบ ดนตรีมันสยองมากอ่ะ เอ๊ะแต่ไม่เป็นไรเราจะไม่โฟกัสข้างหลังนะ คือเหมือนว่าข้างหลังผมแม่งมีตัวอะไรวิ่งตามไม่รู้แต่ผมไม่กล้าหันไปดูว่ะเอาจริงป่ะ มีไหม โอ้ยมี มีผีกระสือวิ่งตามคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงมีผีกระสือเว้ย มันเป็นผีกระสือครับ นี่ เฮ้ย เสียง สัตว์เฮ้ย รีบไปดีกว่าผมอยากเห็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้ทำไมมันถึงมีผีอยู่ระหว่างทางที่เดินไปนะครับ มันต้องเป็นหมู่บ้านต้องคำสาปแน่เลยอะ มาแล้วมันเดินมาหาผมแล้วครับอีเจ๊ผมขาวนี่ นี่กูไม่กลัวมึงหรอกคือถ้ามาต่อหน้ากูไม่กลัวหรอก อย่ามารับหลังก็พอ หัวเราะหัวเราะ ระวังไม้ลื่นอย่าให้ตกลงไปในน้ำมีปลาผีสิง คุณผู้ชมอยากเห็นปลาผีสิงไหม ลองดูไหม ไหนๆก็มาแล้วลองลงดูปลาผีสิงดีไหมอะ ไหนปลาผีสิงมาไหนปลาผีสิงมาไหนปลาผีสิงมาไม่เห็นมีปลาผีสิงเลยนะครับนะโอเคเสียเวลาไปดีกว่าวิ่งเร็วเพื่อหลีกหนีผีสิงจำนวนมากมันบอกให้กูวิ่งเร็ว เฮียแล้วกูหยุดกูหยุดไม่ได้เลยอะอะไรอะ ใจเย็นหนุ่มๆ เชี่ย เอ้ย คือเราไม่ควรหันหลังไปดูนะ ขึ้นเรือเพื่อผ่านด่านนี้อย่าลืมระวังผีน้ำที่แฝงตัวอยู่ ไป ไป let's go มันมีผีน้ำอยู่นะเราต้องระวังผีน้ำด้วยนะครับทำไมเรือมันเป็นส่องแสงสีแดงๆวะเนี่ย คือถ้าเราไม่ตกน้ำเราอาจจะไม่เจอผีก็ได้นะอยากรู้ว่าว่าหมู่บ้านนั้นมันมีอะไรนะทำไมมันถึงต้องพิชิตยอดเขาก่อนเราถึงจะเข้าไปได้นะครับ เฮ้ย ผมเห็นตัวอะไรลอยอยู่ข้างบนวะนะแปลกๆแล้ว เราไม่มีเวลามาตั้งข้อสงสัยหรอกเป้าหมายคือพิชิตยอดเขาแล้วเข้าหมู่บ้านครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วนะมันมันอีกอีกไกลหรือเปล่าวะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีผีมาหลอกแล้วนะ อ่าทักปุ๊บกูมาปั๊บเลยอีเจนี่ตามกูมาตั้งแต่ตอนแรกละ เจอกัน แปลกๆแล้วมันเดินมาแล้ว มันเดินมาต้อนรับผมแล้ว เฮียเราต้องอย่าโดนลงศพเราต้องอย่าโดนลงศพ เมื่อกี้ผมเผลอไปโดนลงศพไง แม่งจำตาแกกูเลย โอ้ยเยอะมากเลยอะ พอได้แล้ว ปล่อยกูไป ไปจะถึงยังเนี่ย จงคำนึงถึงก้าวของคุณเส้นทางสูงและลื่นมาก เรากระโดดไปเลย เฮ้ยเราอาจจะใกล้ถึงแล้วได้นะคุณผู้ชมมาแล้วครับเราจะถึงแล้วครับผมตอนนี้ ได้เวลาสนุกแล้วสิเส้นชัย เฮ้ย ข้างบนนี้ เฮ้ยเราถึงแล้วว่ะใช่ไหม ขอแสดงความยินดีนะครับคุณสำเร็จการปีนเขาแล้วขอบคุณสำหรับการเล่น ผีสามตัวนี่คือผีผู้หญิงชุดขาว แล้วข้างๆคือผีข้าวต้มมัดแน่เลยว่ะเพราะว่าเราน่าจะเข้าหมู่บ้านได้แล้วนะตอนนี้นะครับเราไปถึงยอดเขาตามกฎที่หมู่บ้านต้องการไว้แล้วมา มาดูซิว่าหมู่บ้านนี้มัน มีอะไรลึกลับรอเราอยู่หรือเปล่า ก็เป็นหมู่บ้านทั่วไปปะวะมีใครวิ่งตามกูไหมเนี่ยไม่มีนะ หลอนหมดแล้วนะนึกว่าจะมีใครวิ่งตามในหมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยว่ะคุณผู้ชมมันเป็นหมู่บ้านเฉยๆจริงๆนะ ก็คือกูฝ่าดงผีแทบตายเพื่อมาที่เนี่ยเนี่ยนะไม่มีอะไรเลยเนี่ยอ๋อเราสามารถตกปลาได้นะ นี่เรามีเบ็ดตกปลาอยู่เนี่ย เอาเหี้ยกลายเป็นเกมตกปลาทั้งนั้นนะครับโอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันสำหรับการพิชิตเส้นทางไปสู่หมู่บ้านผีสิงนะครับนะถ้าชอบเป็นกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามjordyy motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับ